สวัสดีครับวันนี้พบกับ Deadpool เอ็น ที สองพันสิบสี่ เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม สิบสอง หางออนไลน์ นะครับ วันนี้จะมาสุ่มเป็น ลาบเหมือนเดิมลาบเกลือนะครับ เป็น อี พี ที่สามแล้ว ต่อจาก อี พี ที่สอง วันนี้จะมาเปลี่ยนสถานที่บ้างเผื่อตรงนั้นมัน ได้ของกาก ซึ่ง อี พี ที่แล้วได้แค่ หมวก หมวกด้าเวลห้า แล้วก็ของเกลือๆทั้งหลายเช่นขวดยานะครับ แล้วก็เราเริ่มเป็นลาบสองก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลาบหนึ่งให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยไป ลาบอื่น ดวงกูปีขนาดนี้ กดเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอ้แหลกมาก กดเลย เอ็ม พี ชิบหาย หมวกวิน โอ้โห แต่ดีนะที่ได้แฟร์นะ แต่ไม่ใช่ได้ชิ้นเดียวนะขอร้อง โอ้โหโคเดม เอช พี อะไรวะเนี่ย โอ้โห น้ำยาสีเหลืองเอาทำไม โอ้โห นั่นเออ เอพี สีเขียว โอ้ อาวุธไบซัน ไอ้กระบือนี่ออกไปเลย เดี๋ยวสองใบนะ โอ้ย ได้ชุดไบซัน เออ ได้หมวกไบซัน โอ้ได้แว่นตาอุบาท ได้สองใบนะ รับสอง โอ้ หมวก รับสี โอ้โห แสบ เอช พี เอช พี เอาภาษาอังกฤษดิพี่ ทำไมภาษาไทยด้วย เรา ถามว่าคุ้มไหม ไม่รู้อะครับ แต่ว่าได้สี่ชิ้นก็ดีกว่าคลิป คลิปที่สองฮะ เออ ถือว่า โชคดี ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่า ดีอยู่นะครับ แต่นี่มีคนขาย ผมเคยเห็นคนขายนะ ไม่รู้กี่บาท ประมาณห้าสิบมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ สรุป คลิปนี้ก็ พอใช้ดีกว่าคลิปที่แล้วอ่ะ เอาสรุปดีกว่าคลิปแล้ว สรุป คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มาเร็วไปเร็ว สำหรับ คนที่อยากเล่น สิบสอง หาง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เลยนะครับ สิบสอง หางเทสนะครับ อยู่ ใต้คลิปนะครับ สำหรับ อี พี ที่สามก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามช่อง เดดพูล เอ็น ที สองพันสิบสี่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว โอ้ ได้ทั้ง ค้อนไบซัน แล้วก็หมวกไบซัน โอ้โห ได้สองอย่าง ขาดชุด เล่นได้เลยตัวนั้น แล้วก็ได้เป็นหมวกลิง เออ ได้หมวกลิงว่ะ ได้อาวุธลิง แล้วก็หมวกวินนะครับ ไปแล้ว ไปจริงๆอะ บาย